สี่รอถ่ายรูปกับน้องนะทุกคน มาขอมาทำแม่แม่
เอาทีแล้วมันจีได้มา
อ๋อเหมือนเอาคืนกันอย่างเงี้ยเหรอ
หาคนเด้อจ้าไปสิถ่ายรูปนั่ง
จะวันไทยนะครับคุณเมื่อก่อน
หาส้มจนแล้วพุ่นละจ้า
ถ่ายจะเข้าเด้อแม่เด้อ
ป้าไปใส่จ้า มีนาตีจ้า
เออ
ต่อไปเซิร์
บรรยากาศพี่นนท์เป็นไง
เอาดู เอาดู เบียร์
มันบ่ไหวมันสิบ่ไหวแล้วมือมันไข่แน่นอน
อีลีเด้พอเกือบเบลล่าอีลีได้หล่อนแม่เกือบเบลล่าของแท้เลย
ได้ค่ะ
พูดเหมือนกันถ้าขยัน
พ่อแม่แม่มายืนรอถ่ายรูปแล้ว
เกือบเบลล่าแล้ว
พ่อถ่ายถ่ายรูปปะจ้า
ไม่ไม่ไม่ถ่ายแล้ว ว่าจะพาเจ๊มนไป อาร์ ซี เอ แล้ว
ใคร
เจ๊นน เจ๊นนไป
มาแล้ว
ตรงนี้ไฟมันส่องพอดีพอดีเลย
เราไม่เดี่ยวก่อน
ฮะ
เดี่ยว
โอ้
ไว้ที่ไหนยังคิดคิดคลิปเนี่ยเองก็นี่เบียร์ยังตันแล้ว
เจ้าลูก
ไม่เดี๋ยวไปพึ่งสิ่งนี้
ดีค่ะ มาขับให้น้องโชค ไกลบ่อยู่ไกลบ่
ซี ยู อี
ถ้าไม่ได้ก็ต้องได้แหละ เดือนหน้าไม่มีนะจ๊ะ
เหงาเลย
เดือนหน้าไม่มีนะจ๊ะ ต้องตามไป
ตามสู่มือโลด
วันปีใหม่จ้า
ตามทุกวันเลยนี่
ไอ้การใช้สเปควะเนี่ย เนี่ย สเปคบ่เนี่ย
ปล่อยเขาตายเอง
เอา
เขาเนี่ยตายเอง
แม่มันมืดจ้ะ ไปหมองเต้นแม่ก็ได้ลูกบ่
มือกูเอา หันหน้าใส่ไฟผม
เออ
ต้องหันหน้าไปทางบุญจังสิได้
ต้องหันหลังมาเต้นบ่
เอาแม่ไปแม่ ไปถ่ายมันแล้วมาสิไปนอน
ไปไปลูกจะไปพักผ่อน
แม่ไปถ่ายก่อนไปไหม
ปากแดงแค่ไว้พ่อหมดดิ ปากแดงแค่ไว้พ่อหมดดิ
ปืนพอกันอยู่วัดจุกกระเชย
ไม่ได้เนี่ยบาดไอ้หลักกล้องแม่
เอาคือโดม <laughs> คือโดม
หมอนเสื้ออุ๋งอิงมีไหม
แม่ไปบ่จ้ามื้ออื่น
สงสัยดีล่ะ ไปเอาสภาบ่มี
โอ้ลามื้อสิได้ลาว่าซั่นค่ะ
บอกเขาแล้วบอกเขาแล้ว
ลาครูติ
บอกบอกหัวหน้าแล้ว
โอ้
แจ้งหัวหน้าแล้วว่าลามือหนึ่ง
<laughs> เอ้ย เปียกล้องต้องมาอยู่ฟังพี่ค่อยชัด ไปอยู่ฟังปุ่นมันย้อน แม่นจ้ะ
คนละเจ้านี่
แบบนั้นล่ะ เออน่ะ มันก็เป็นหมอลำเนาะเลยย้อน เออเอา
พี่ พี่
<laughs>
เวลา เอาอย่างนี้เหรอ อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ผู้ชาย
เนาะพี่เอกเนาะทั้งนี้มันค่อยชัดชัด อิหยัง
พี่นิกีโพด
เอา อิหยัง
พี่นิกีโพดเจ้าพี่น้องเจ้าท่านเหนียวพี่น้องเหนียวไม่ได้ลิส ก็เลยบอกว่าคนละเจ้าท่านหรอก
ยัง
พี่นิกีแล้วโพด
มา
ไม่อยากค่อยว่าเจ้าพี่น้องเจ้าท่านเหนียวพี่น้องเหนียวไม่ได้ลิส
เจ้า
เขาเจ้าเนี่ย
โอ้ย
เจ้าพี่น้องเจ้า
ตำรวจไปเลยกัน
ฝากพี่น้องเด้อมือวัดจุกกระเชอใครเกิดเดือนธันวาคม ไปแสดงตัวที่หน้าห้องตั๋วแล้วเข้าฟรีได้เลย
เบาเอกลานะพวกนี้
ครับ
ไม่หน่อยเขาฟรีได้
คอยเขาฟรีให้กันใครเกิดเดือนธันวาคมก็ให้เข้าฟรี
เอา
ไปใช้สิทธิ์ได้มืออื่น
ปกติปกติแม่หน่อยเขางานยากยากเด้
งานวัดจุกกระเชอ
ใครเกิดเดือนธันวาเข้า
ให้เกิดเดือนธันวาเข้าฟรี เมียน
พ่อนนท์
เมียนไม่ไหนเกิดเดือนธันวา
วัดศรีบดลก็เข้าฟรี
เหรอโอ้เมียนว่าเกิดเมื่อวานนี้เนาะ
ธันวามีนาคม
ธันวายาคมได้ไหม ธันวายน ธันยาคม
เขาฟรีที่สัตว์
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อีกครั้งหนึ่งสองสามธันวายาคม อยากเขาฟรี แสดงว่าถ้าใครเกิดเดือนธันวาใกล้ไกล เรา ไป อุ้ย ปกติปกติเราเสียตังค์เข้า
ซื้อบัตรจ้ะ
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่จ้ะ
พฤษภามิถุนากรกฎา
วันที่เท่าไหร่จ้ะ
หนึ่ง
เอาบัตรบัตรไม่มี
วันที่เท่าไหร่
บ้านคนนกับธันวาใช้ย
วันที่สิบ
ฮะ
วันที่สิบ
แม่นบ่
แมน
วันรัฐธรรมนูญ
วันที่สิบ
สีบุญเลี้ยง
เจอกันเลย
เจอกันเลยจ้าวันที่สิบอ่ะ
ที่สิบอยู่เย็ดเย็ดบาง
อยู่ไหนเกาะ
โอ้
อยู่ไหนเกาะ
ห่างเยียดห่างเยียดบางพี่
ห้างอะไร ห้างอะไร ห้างอะไรบัมหรอ
โอ้ยไม่บอกยากกัน
ห้างยัง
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 <laughs>
Yes เลย ผมนี่ yes เลย เคยฟังไหมคะ
แล้วสร้างยังเฟซบุ๊กหน่อยแม่
ฮะ
สร้างยังเฟซบุ๊ก
ตะลิโตไลน์วะ
แม่บีเป็นเพื่อนคนแรกของเขา
เขาไปแอดเป็นเพื่อนแล้ว
เขาเป็นเพื่อนกันแล้ว
ตะลิโตไล เสียดายแม่นเดี๋ยวเสียดายเนาะ
ไม่เป็นไร อุทธรณ์แล้ว ขนาดทีมทีมเลยนะเขาบอกว่ามันไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าสัตว์แต่ว่ามันไม่เป็นไรมันสร้างใหม่ได้ มันสร้างใหม่ได้
อืม
มันปิวสงสัยน้ำหนักน้อยเกินไป
ลมพัด
ลมพัด
มันเลยปิว
ปิว
ก็เลย
คนละปิวโอ้ย
เอาล่ะถอ
โอ้
ไปเอฟเอลาเนี่ยล่ะ
ไปเล่นตลกกันสามืออื่นเด้อ มือกับพากันขึ้นเวทีสาให้แล้ว
ยังวะ
ไปอัดเฟซพี่หมอนะ
ชื่ออะไร
ชื่อหมอนอิง
อยู่ในไลน์ลิงก์อยู่ในไลน์
สิริวิภา อยู่ในไลน์ค่ะ
อ๋อ
ฝากไปติดตาม เฟซพี่หมอนอิงใหม่ด้วยนะคะ
เฟซมันปิวหมื่น
เราก็โพสต์อะไรตลกตลกนี่แหละแต่ว่ามันไม่ตลกวันนี้
ตอนนี้มันเป็นหมื่นไป
<laughs> มันเลย
เฟซมันเบามันก็เลย
พอดีว่าเราติด
เอามัน
ปิว
ตลกไป
คือว่าไป แล้วทำไมมันไม่ไป
มันไปเกี่ยวกับเนื้อหาเหมือนการแบบทำร้ายตัวเอง
ก็ต้องนั่นนั่น แต่ไปเลยขอบแต่ไปเลย
แต่แล้วมันไม่ไปไง
แบบการฆ่า
เดี๋ยว
การคอตอตอการทำร้ายตัวเองการ
เอาก็เป็นสั่น
แบบอันตรายอ่ะ
ของเขาแต่ได้
ที่มันจะเป็นอันตรายอ่ะ พูดในนี้ช่องเจ้าก็ปิว
เดี๋ยวอ
ตอนนี้ช่องเจ้าก็จะปิวเหมือนกัน
ื ม
สังเกตไหมในในตอน
พอตลอ
แจม
มาไปเลย
เออแจ้งอยู่ทางนี้แจ้งอยู่
เข้าใหม่
ยิ้มหวานเลยลูก
น้ามาลูกน้ามาน้ามาน้ามานะน้ามา
ไปก็ออกจากกลุ่มไปเลย
เออ <laughs> เอียงเกาะหวีเอียงเกาะ
ไป
อุ้ย
แล่ขั้นนี่จุกแล่
<laughs> บ่พ่อแต่ละคน
โอ้มันไม่ให้พี่หมอนอิงใช้เฟซบุ๊กเลย
เอาพี่นนท์ อุงยิงพูดแล้ว ถ้าใครไม่ไปพรุ่งนี้ออกจากกลุ่มไปเลย
<laughs> เอาโอเคครับมื้ออื่นค่ำนี้พ่อกันยุวัฒน์จุกเชอเกิดเดือนธันวาคมเข้างานฟรีนะครับ พอกันค่ำนี้ครับ
เบิ่งอาชีพพ่อพุ่นอ่ะ